สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของ Ragnarok อ่า nft นะครับอ่าเกี่ยวกับ game นะครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเอ่อดราม่าแล้วก็ผู้เล่นเริ่มไม่พอใจเกี่ยวกับตัว Ragnarok nft ตัวนี้แล้วนะครับผมอ่ะก่อนจะไปฟังยังไงฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ Ragnarok อ่า ออนไลน์นะครับ Ragnarok nft ตอนนี้รู้สึกว่าผู้เล่นนะครับจะเริ่มแห่กัน refund หรือว่าขอเงินคืนนะครับ แล้วก็เออมันไม่สวยหรูอย่างที่คิดนะครับ เล่นไปแล้วหวังรวย กะหวังรวยแต่มันไม่รวยแล้วคราวนี้ เพราะว่าด้วยอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมก็ไปดูตามโซเชียลต่างๆนะครับอ่าตามโซเชียลต่างๆ แล้วก็มันก็มีที่เป็นคอมเมนต์นะครับจากผู้เล่นหลายๆคนนะครับเนี่ยนะครับเขาบอกอย่างแรกเลยนะครับทำบน chain Ethereum ที่มีค่าแก๊สสูงมากนะครับ คือจะเคลมแต่ละทีเนี่ยโดนค่าแก๊สเผลอๆไปเป็นพันนะครับเนี่ยแล้วก็นะครับ แล้วก็อย่างแรกนะครับที่คือค่าแก๊สที่เยอะมากกว่าจะเคลมแล้วก็กว่าจะ drop ของได้ก็ยากเหลือเกินประมาณนั้นนะครับ อย่างที่สองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ bug นะครับ ตัว bug ใน game นะครับอ่าที่ไม่แก้นะครับ แล้วที่หนักสุดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับที่หนักสุดเลยนะครับ นี่ครับ หนักสุดเลยก็เป็นตัวโปรแกรมโกงนะครับ หรือตัวโปรนะครับ ตัวโปรแกรมโปรนะครับเนี่ยคนนี้ก็อธิบายว่าการ drop เหรียญนี่ยากนะครับ กว่าจะ drop ได้ ถึงจะให้เหรียญฟรีมา สี่พัน แต่ต้องถอน หมื่น เหรียญขึ้นไปถึงจะถอนได้ราคาเหรียญก็ลงนะครับ เสียค่าแก๊สถึง สาม ต่อนะครับ แล้วก็แพงด้วยนะครับ แล้วก็เว็บอัพอัพบิตสมัครยากนะครับนี่คนนี้ก็บอกว่าค่าแก๊สแพงนะครับ เกินไปวันหนึ่งหาได้ไม่กี่ออนบัฟต้องมี หนึ่งแสนตีเป็นค่าแก๊สที่เหลือ ถึงกำไรเล่น สี่ วันมีมี หนึ่งหมื่น รวมแจกนี่อ่าแล้วก็ทุกวันเขาบอกเหมือนได้เล่นอยู่คนเดียวนะครับ ที่สรุปมาเลยก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ก็คือปกคือการ drop ของการแลกนะครับ แล้วก็ค่าแก๊สที่สูงที่แพงนะครับอ่าสำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยอาจจะได้เหรียญมาง่าย แล้วก็ แล้วก็กะจะ earn เป็นเงินออกมานะครับ ซึ่ง game นี้ก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะครับ แล้วก็ เอ่ออย่างที่สองนะครับ เรื่องบั๊กนะครับบั๊กใน game นะครับ อย่างที่สามนะครับ เรื่องโปรนะครับเขาบอกว่าโปรเนี่ยเต็มหน้า เอ่อเต็มหน้า game ไปหมดนะอ่าซึ่งเขาบอกว่าเติมโปรน่าจะดีกว่าเล่นเองอีกนะครับ อ่าก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับตัว Ragnarok นะครับ nft นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้คนจะเริ่มแห่ไป refund แห่ไปขอเงินคืนนะครับ เล่นไปก็ไม่คุ้มค่ากับเวลานะครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่ดราม่ากันนะครับ คนก็เริ่ม หากันแล้วนะครับ ช่องทางการ refund อะไรอย่างนี้นะ โอเค คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวสารใหม่กับ Ragnarok นะครับ ที่จะเล่นหวังรวยแต่มันไม่รวยนะครับ เพราะว่า โดนค่าแก๊สถึงหลายต่อนะ ประมาณนั้น โอเค ยังไงถ้าคลิปนี้ถูกใจฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ อ่า มีอะไรคืบหน้า คอมเมนต์ตรงไหนตกหล่นตรงไหนฝากคอมเมนต์กันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ